สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบชั้นวางของ luxury แบบลิ้นชักนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราใส่ขาเข้าไปนะคะ ใช้แผ่นไม้เบอร์หกนะคะ
วันนี้ ใช้น็อตตัวนี้
อ่ะ
ใช้น็อตนะ
ใส่น็อตให้ครบนะคะ แล้วก็ใช้ค้อนตอก
มันต้อง บนสุดเลย
ดูสังเกตจากอันที่มีป้ายสติกเกอร์นะคะ จะอยู่แผ่นบนสุดค่ะ
แบบนี้
ใช้น็อตตัวนี้ อันนี้นะคะ ที่กำลังประกอบอยู่เนี่ยจะเป็นแบบเก่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบใหม่เนี่ย เอ่อ ตัว แผ่นยึดเนี่ย ตัว ตัวเหล็กเนี่ยเขาจะทำมาเป็นตัวที่ รับไปรับด้านใต้ของแผ่นไม้อีกทีนึงนะคะ วิธีการยิงน็อตก็จะคนละแบบกันนะคะ อันนี้สาธิตวิธีถ้าเกิดว่าเรายิงน็อตยังไม่เข้านะคะ ให้เราเอาไขควงนะคะ ปากแบนมา หมุนด้านไอ้น็อตกลมๆตรงนี้ให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ แล้วค่อยยิงใหม่นะคะ แผ่นเบอร์หกเหมือนเดิมนะคะ ทำวิธีเดิมเลยนะคะ จะเป็นแผ่นชั้นต่อลงมานะคะ ชั้นที่สามก็แผ่นเบอร์หกเหมือนกันนะคะ ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวแผ่นข้างนะคะ คือ body ลิ้นชักอะค่ะ อันนี้คือแผ่นเบอร์หนึ่งนะคะ ใช้น็อตสีดำ ยิงที่รูเล็ก
ตรงนี้
โอเค ใช้ตัว เกือกม้านะคะ เกือกม้าใส่เข้าไป
เอาตัวนี้อ้าว
อะไรนะ
เอาอ้าว อ้าว เอาลูกศรมันออกไปข้างนอก
เอาลูกศรออกไปข้างนอก
ใช่ให้มันตรงกับรูมันมีรูอยู่ มันมีรูอยู่ในลูกศร
อ๋อ ต่อไปแผ่นเบอร์สองนะคะ ทำวิธีเดียวกันเลย ต่อไปแผ่นหมายเลขสี่นะคะ เป็นตัวพื้นล่าง ใส่เกือกม้าทั้งสี่อัน แล้วก็อันนี้แผ่นเบอร์สามนะคะ เป็นตัวท็อปบน ยิงน็อตดำทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็จะมาประกบกันให้มันเป็นตู้ลิ้นชักโดยการใส่ตัวเดือยไม้เข้าไปนะคะ
แผ่นที่สามแผ่นที่สี่
อันนี้แผ่นที่สี่ แผ่นที่สี่เสียบกับแผ่นที่สาม
อ่ะ
เอ่อ ขอโทษนะคะ ขออีกทีหนึ่ง อันนี้แผ่นที่สามที่เป็นท็อปบน แล้วก็เราเอาเบอร์สอง
เนี่ยแผ่นที่สอง
เอาเบอร์สองเสียบ ยิงล็อกนะคะ
แผ่นที่สี่
แผ่นเบอร์สี่ เบอร์สี่จะเป็นตัวฐานมันเสียบเข้าไป
โอ้ไม่ใช่ หนึ่ง
เอาใหม่นะคะ เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่ง แล้วก็ยิงล็อก แผ่นเบอร์สิบเอ็ดนะคะ ก็ใส่แกน แผ่นเบอร์สี่ค่ะ ใส่เดือย
เอาราง
อ่า รางไว้ด้านหลัง แล้วก็ประกบลงไป ก็ยิงล็อกนะคะ ทั้งสี่จุด เป็นแผ่นไม้เล็กเบอร์ห้านะคะ ดามหลัง
สองแผ่น
สองแผ่น มาตัวนี้ยิงเลยค่ะ
ยิงรูบนนะ
ยิงดูบน โอเค
ไม่ยิงรูล่าง
ยิงบนกับล่าง ทั้งสองด้าน โอเค อันนี้พอเสร็จแล้วก็เอากล่องมาทาบกับตัวเหล็กนะคะ สังเกตก็คือ ไอตัวที่มีเว้าตรงนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ
แล้วก็ใช้ไม้แค่นี้
ใช้น็อตนี้ ยิงเข้าไป ก็ยิงด้านหลังด้วยนะคะ
อ่ะ
ต่อไปใช้น็อตตัวนี้นะคะ เอาเหล็กประกบอีกข้างหนึ่งแล้วก็ยิงน็อตเลย ตามที่ทางร้านแจ้งนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใหม่เนี่ย ตัวมันจะมีตัวเหล็กที่รับอยู่ด้านใต้ของแผ่นชั้นเลยนะคะ ตัวนั้นก็จะจะเป็นการยิงน็อตอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะประกอบตัวบอดี้ลิ้นชักนะคะ อ่ะ ใช้น็อตเล็ก
แล้วก็ใช้รางนี้
รางลิ้นชัก ยิงรูที่สอง ยิงรูที่สองของรางลิ้นชักนะคะ ด้านนี้ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ หน้าลิ้นชักเบอร์เจ็ดนะคะ
ใส่น็อตดำ
ยิงน็อตดำ
เก็บไว้
ใส่เดือย
เก็บไว้
อันนี้เบอร์อะไร
อันนี้แผ่นเบอร์เบอร์เก้า
เบอร์เก้านะคะ
เบอร์เก้า ใส่นี้
แล้วก็ประกบ อันนี้แผ่นเบอร์แปดค่ะ ยิงล็อกทั้งสองด้าน แผ่นเบอร์สิบใส่นะคะ เป็นแผ่นล่างของตัวลิ้นชัก อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบเช่นกัน แต่เป็นเบอร์สิบแผ่นหนานะคะ เป็นด้านหลังของลิ้นชัก โอเค
ใช้น็อตนะ
ใช้น็อตตัวนี้ ยิงด้านข้างทั้งสองข้าง ไอมอน ออกจากกล้องไปก่อน เอาเลย อยู่ตรงนี้แหละ เผื่อมีอะไรช่วย โอเค
เสร็จแล้วหนึ่งตัว
เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่พี่ประกอบเหมือนกันสองตัว
อ่ะ บอลประกอบเลย อันนี้ยิงเลยกะ อ๋อ ราง
ยิงราง
รางมันเหมือนกันไหม รางนั้นกับรางนี้อ่ะ
ไม่เหมือนอันนี้รางนี้รางรับ
อ๋อรางรับโอเค
อันนั้นรางรอง เอางี้ ยิงรูที่สอง
สังเกตตัวนี้จะมีตัวรับนะคะ แล้วก็ยิงมือจับนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จลิ้นชักหนึ่งอัน ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะประกอบเหมือนกันเลย อ่ะ ก็จะได้ลิ้นชักอีกอันหนึ่ง แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว